ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกำลังขึ้นไปบนรถแห่นะคะ ไทรถแห่ของเสี่ยอาร์มนั่นเองนะคะพี่น้อง เรามาลุ้นกันว่า
เป็นจังไดล่ะบัดนี้แม่อีหลาน้อย สวัสดีครับ อ่ะช่วงนี้ครับผมเดี๋ยวพบกับศิลปินนะครับอีหลาน้อยเฮาบนรถแห่ไทรถแห่กันละกันครับ
ขออนุญาตพ่อโจเด้อจ้าเด้อ สักข้าวหนึ่งขอมาอยู่ไทรถแห่ก่อนหน่อยหนึ่งแป๊บเดียว
ผมมาอยู่ไทยรถแห่เหรอเนี่ยบัดนี้
เชิญขออนุญาตหนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะจ๊ะ ก็เข้าใจ ก็ฮู้อยู่ว่าเรื่องของเฮามันจบไปแล้ว บ่ควรแอวบ่ควรทักหายันเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน จะเป็นอีหยัง น้องหัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บอกเข้าใจคือกันว่าสันจักเป็นหยังจังมันทักมา ก็เพราะว่า มันยังคืนฮอดเจ้าหูอยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้าไกลใจได้หลาย ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ พอให้ใจน้องรู้สึกดีบ่ทันเศร้าหา น้องขอโทษได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องที่บอกคนดี ผู้อยู่ว่าตอนนี้ที่เจ็ดบ่คือเก่าแล้ว โอ้โอ้ โอ้ ขอบคุณเสี่ยอาร์มด้วยนะคะ ก็เพราะว่า มันยังคืนฮอดเจ้าหูอยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันสา เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ โอ้ยใจน้องรู้สึกดีบ่ทันสาวหา น้องขอโทษหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องนี่บ่คนนี้ ผู้อยู่ว่าตอนนี้ก็มันบ่ทันสาวหา เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ โอ้ยใจน้องรู้สึกดีบ่ทันสาวหา น้องขอโทษหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนดี ผู้อยู่ว่าตอนนี้สีแชทบ่คือเก่าแล้วผู้อยู่ว่าตอนนี้ สีแชทบ่คือเก่าแล้ว เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ โอ้ ไม่คือดับดับติดติด
บ่แม่นตื่นเต้นแล้ววะ
โอ้ย ตื่นเต้นนี่เลยค่ะเบิ่งที่ล่ะ นางจ้องหนูอยู่
ปาด น้องอุ๋งอิ๋งไทรถแห่เด้เนี่ย
อย่าเบาดัง อย่าเบาดัง
อย่าบ่ดังติเอ้า
เดี๋ยวพอโจสิได้ยิน
บ่เอา
ชุจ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 ุก่อน
จุจุจุ
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะเด้อ เป็นผลงานเพลงอีหลานี่ล่ะจ้าพ่อพ่อแม่ FC หูอยู่ว่าผลงานเพลงหยัง เอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ขอบ สาดส่องสายตาจะแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นตาจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ บ่เคยนั่งท่าน้องคือผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เห็นเมื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ผ่านไปลอนสำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้แรงใจ เชิญเชิญ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นส ลงเวิร์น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 หนาวแต่บัดจะเรื่องงานวันคิงไอ้บ่สิ่งใจต้องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องกระสำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่มีเสียงกับพ่อสำเนียงหน้ากับพ่อสำเนียงก็เลยหลงหักนางตีมาถือกันอาจารย์ ก็บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายได้ไปลอยลอยทิมนางน้อยคอยห้ามหอนว่าคือตัวละอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขาแม่เสือแดงสู่เขาแม่ เย้ อยากเศร้าลำพื้นบาบาดแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห่งใบบ่รอใจคือมารอน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้นอกว่าละนอกคอยได้อยู่ให้ขึ้นมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายว่าวังไรเด้อลาลืมอายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกันสิดาถ้าตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเครียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำคำนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคง โอ้สุดยอดอาจารย์ตีไปน้ำกันได้งงงซ่าซ่าเนี่ยล่ะอาจารย์ ผู้ใดโปเบอร์คอยถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ตกแม่ตกผู้ใดอยากถึงรางวัลที่หนึ่ง ติโทลองสองเพลงจังได้เฮือคือแตกว่าซั่นน่ะ ฮ้อนบ่ค่ะ
ตื่นเต้นเด้นี่ตื่นเต้นเด้นี่ นักดนตรีก็กดดันว่าสั่นเด้นี่ ว่าแต่แกะมาได้น้องลา
อ๋อค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ว่าแต่แกะมาเลย
เล่นได้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ แต่วงลาก็ยังเล่นบ่ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณทีมงานไทรถแห่ด้วยนะคะ
เสียงประมือดังๆครับขอบพระคุณครับพี่น้องครับผ่านพ้นไปนะครับผมกับความสุขด้านหน้ารถแห่กับพวกเราไทรถแห่นะครับแล้วก็ ศิลปินรับเชิญนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนกันละกันเนาะออกพรรษานี้พบเจอกับพวกเราในรูปแบบรถแห่นะครับในรูปแบบ12ล้อนะครับฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ไทรถแห่อีสานเรคคอร์ดนะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ไทรถแห่อีสานมักลำครับขอทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับคอนเสิร์ตลำเพลินฝั่งเพชรนะครับสาวน้อยลำเพลินในค่ำคืนนี้ส่วนพวกเราไทรถแห่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เบิ่งหลาเด้อ มาไม่แต่งตัวกันจ้า อยู่ข้างหลัง เฮ้ย เดี๋ยวอีหลามาใหม่นะจ้า เจอกันบนเวทีสาวน้อยลำเพลิน